ดอมรวมตัวกันได้ไงคะสี่คน
ค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้โห มันเป็นคอนเสิร์ตที่จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ตัวนนท์ได้เห็นโครงสร้างนี้มาสักพักแล้ว แล้วก็ เราได้มาเจอกันผ่านเคมีต่างๆ ผ่านพี่ๆทีมงานที่เขาเลือกกันอะไรเงี้ยจน
ครับรวมกลุ่มเล่นเกมอ่ะไม่มีอะไรหรอก
แต่ก็จริงก็จริง
เออ
อะไรเงี้ย
ซึ่งทั้งสี่คนก็เคยแบบร่วมงานเจอกันมาแล้ว
เคยเจอกันตามงานอะไรเงี้ยครับ อย่างผมกับเจฟเนี่ยได้ร่วมกันแล้ว
เออ
ทอยนี่เราก็เฉียดเฉียดกันบ่อยอะไรเงี้ย อย่างไบร์ทก็เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นแบบครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแบบทางการเลยที่แบบ Official 4 คนทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ย
เออ เออ ใครจะแบบเจอกับใครแล้วตื่นเต้นสุดไหมอยากเจอกับใครที่สุด
ครับผมอยากเจอพี่ทอยครับ
พี่ทอย
อ่ะพวกเรากลับเถอะนนท์
อ่า
เจอทุกคนจริงเจอทุกคนเจอทุกคนทุกคนจะได้
เออ
เออ
เห็นการจับคู่การรวมโชว์
เห็นไหมเขารีบเปลี่ยนเลยทุกคนทุกคนทุกคน
อ๋อ
เห็นเคมีใหม่ๆ
เออ
หลากหลายมากๆในคอนเสิร์ตนี้
อ่า
เออ
เออ
เอออ่ะแล้วพี่เจฟอยากจะ match กับใครที่สุดในนี้
จริงๆอยากเจอทุกคนครับผม
อ่ะ
เออ
นี่ต้องตอบงี้ต้องตอบงี้ต้องตอบงี้
พี่ขอโทษครับขอโทษ เราแบบ
เออ
จริงใจอะ
ครับผม
ขอโทษครับ
เออ
ใช่ไหมล่ะทุกคนก็อยากเจอด้วยกันหมดแต่ว่าก็ต้อง
เอ้ยเดี๋ยว
ถ้าต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า ซึ่งจริงๆเดี๋ยวมันก็จะได้เจอกันหมดละ
ครับผม
เอออ่ะจริงความรู้สึกเป็นไงบ้างที่มาเจอกันอ่ะ
นะ
ครับ
สี่คนนะของไบร์ทก่อน
จริงๆ ตื่นเต้นมากเลยครับคือเขาเรียกว่าอะไรพอเห็นโชว์พอเห็นสิ่งที่เราจะทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันต้องสนุกมากๆแล้วก็ เขาเรียกว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำ ทุกๆสิ่งในคอนเสิร์ตนี้ได้อีกเมื่อไหร่แล้วก็ทุกคนน่าจะอยากดูสิ่งนี้เหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดกับสิ่งที่เรากำลังจะทำกันในคอนเสิร์ตนี้
อืมเจฟล่ะครับ
อืม
ครับจริงๆ คำถามอะไรนะ
ไม่รู้เลยไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้ก็ตอบไปเรื่อย
รู้สึกไงได้มาเจอ
ความรู้สึกที่มันรวมตัวกัน
ความ
อ๋อ
สี่คน
รู้สึก
ครับผมก็ จริงๆความรู้สึกคือสนุกรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น safe zone เพราะว่าจริงๆสี่คนนี้รู้สึกว่าเคมีแล้วรู้สึกเราไม่ต้องระวังตัวอะไรมากคุยอะไรก็คุยได้เลย
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเอง
อ่า
พอมันมารวมกันมันก็จะเป็นโชว์ที่แบบ เราก็มีทำอะไรที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกมันต่างจากคนเดียวเราตรงที่ว่าคนเดียวเราแบบโฮคนเดียวต้องคิดคนเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนมีสี่คนมาช่วยกันคิดมีทีมมาช่วยกันคิดผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก
อืม
อ่ะ
เขาบอกเป็นคอนที่หล่อที่สุดจริงไหมคะ
อ่ะอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะ
เออ เออ
อันนี้อาจจะปฏิเสธไม่ได้นิดนึง
เอออ่ะทอยล่ะคะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับผมบอกว่ายินดีที่ร่วมงานกับทุกๆคนครับผม
เออ
เนี่ยผมชอบเขาที่สุดอยากเจอเขาเพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่ผมพูดทันอีกสองคนผมพูดด้วยแล้วผมพูดไม่ได้จริง
โอเค
เออ
ฮะ
อ่ะพี่นนท์รู้สึกไงได้มาเหมิดกันสี่คน
แล้วยังไง
อ๋อผมเหรอครับในมุมของ จริงๆต้องบอกว่านนท์เป็นสารตั้งต้นแรก
เออ
ของ4Kings อะไรเงี้ยซึ่งเราอะตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบว่า คิดการนู่นนี่นั่นต่างๆ เห็นมันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในส่วนของโปรเจกต์นี้วันนี้ก็จะดูแบบว่า คุยรู้เรื่องที่สุดเลยนะ
เออ
ใช่นี่ก็พยายามเหมือนกันที่จะไม่ตลกตลอดเวลา เพราะว่าอยากให้ element ของคอนเสิร์ต มันมีมิติมากกว่านั้นอะมากกว่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า4คนนี้มันไม่รู้จะได้มารวมตัวกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
เพราะยุ่งกันหมดเลย
ค่ะ
อ่ะจริง
ของผมเดี๋ยวนี้เลยครับ
เอ้ย
ขึ้นได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวนี้เลย
จับไมค์ปุ๊บมาเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ได้เลย
ดูใบด้วยดูใบด้วย
ผมเดี๋ยวนี้ได้เลย
ไปพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเจอกันวันคอนเสิร์ตเลยครับ
ซึ่งก็อีกเดือนเดียวเดือนเดียวครับไม่รอนานทุกคนสนุกแน่
จะมีโชว์เซอร์ไพรส์ไหมอะไรเงี้ยแต่ละคนเตรียมอะไรกันบ้างขนาดไหนแบบว่าที่
เซอร์ไพรส์ไหม
ที่ไม่เคยทำจะได้เห็นไหม
เนี่ยไบเต้นครับพี่ไบ
มีเจฟถอดเสื้อด้วยครับ
ครับผม
อ๋อเจฟถอดเสื้อทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ครับผม
คาดหวังแล้วนะ
ของดีก็ต้องโชว์ครับ
เอาเหรอ
แล้วไปละ
จะเอาอะไรมาโชว์เขาคะ
ผมไม่มีอะไรโชว์เลยฮะ
ถอดได้ไหมคะอยากถอดเขาไหม
ดูเขาถอดกัน
คุณแม่เขามัดมาสองเชือกเหรอฮะ
อย่าให้ต้อง
นะของนนท์เราอยากโชว์ซิกแพคกับเขาไหม
เออไม่มีหรอกฮะสิ่งนั้นนะฮะใช่
แต่คุณใส่เสื้อสีทูไม่หลังแบบ นี่นะโชว์
คุณเพิ่งเห็นกันใช่ไหมเหมือนกัน ตอนใส่ก็ดูกระจกแต่ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็คำถามว่าอะไรล่ะ ก็สนุกอะครับผมว่าคอนเสิร์ตนี้คืออย่างเมื่อวานล่าสุดเราก็เพิ่งแบบคุยกันอัปเดตกันนู่นนี่นั่นเลยแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มันมีแบบความเป็นไปได้มากมายมากที่มันจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ต
หลายคนแซวว่าจะแข่งกันหล่อไหมครับว่าสี่หนุ่มมาพร้อมกันนี้
โอ้ผมไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องนั้นเลยเพราะว่าผมมาจากสองรายการที่ไม่ได้ใช้หน้าผมเลยอะผมไม่มีสิทธิ์พูดเลย
คือเราไม่ได้ขายหน้าตา
รายการแรกเขาหันหลังรายการสองเขาหน้ากากมาใส่วันนั้นผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะ
และสามคนละคะหลายคนแซวว่าแบบว่าจะแข่งกันหล่อไง
ไป
ก็เราหล่อกันคนละสไตล์
สไตล์ไหนคุณเจฟ
ตอบดีว่ะ
อันนี้เป็นคำตอบเดียวด้วยที่ถูก
เป็นสไตล์ไหนคะ
ครับผมพี่ว่าเป็นผมสไตล์
เจฟรออยู่แล้วค่ะ ทุกมุมมอง
ขอบคุณครับ
อ้าวไม่ตอบ
อ่ะถ้าถามว่าจุดขายของไบร์ทกับจุดขายของไบร์ทคืออะไร
ต้องถามผมว่าต้องถามว่าดูมากกว่าผมว่าอยู่ที่คนเขาเรียกผมว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีอีกจุดขายหนึ่งที่ผมแบบเตรียมมาอยากจะ present ออกมาอะไรคิดว่าทุกคนน่าจะมาสนุกเลย
เจฟล่ะครับจุดขายของเจฟ
จุดขายเหรอครับผมก็ขายได้ทุกจุดฮะขายได้ทุกจุดครับผมก็
ไม่มีใครเข้า King of อะไรเลยเหรอ
ไม่มีพูดถึงชื่อยังไม่ได้พูดคอนเสิร์ตสักที
พี่อยากจะซื้ออะไรอ่ะจริงๆจริงๆผมมองว่าตัวผมเองอย่างชื่อของแต่ละคนมัน represent โชว์ของแต่ละคนนะ darkness อะไรเงี้ยคืออย่างจะสังเกตก็คือเพลงผมมันจะ dark
เข้าเรื่อง
เนี่ยถูกต้องเข้าคอนเซ็ปต์
จะได้ไม่กดดันอยู่คนเดียว
เพลงจะ dark dark นิดนึงอะไรเงี้ยก็คือแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองส่วนผมก็จะมีเพลงที่มัน dark นะแล้วก็โชว์ที่มันแบบดุดันนิดนึงแล้วก็โชว์ที่เป็น vocal แล้วก็เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อย่างไบร์ทมาคอนเซ็ปต์อะไรคะ
ผมเป็น Cloud ครับ ก็คือทุกคนพร้อมลอยไปกับผมได้เลยครับ
ของลอยแล้วคะลูก
เป็น King of Wizard ครับแบบว่าทดลองวิทยาศาสตร์ไปเรื่อย
โบราณ
เอา
นนท์ล่ะคะลูก
วิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ของผมเหรอครับก็เป็น King of Earth ครับ King of World ซึ่งมันก็จะเป็น element ที่เหมือนอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสามคน
อย่างไรคนคาดหวังของแขกรับเชิญจะมีแบบเซอร์ไพรส์
แขกรับเชิญเหรอครับมีแน่ๆเพราะว่าพวกเราสี่คนอยู่ด้วยกันนานๆทั้งคอนเสิร์ตผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน มันไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามี guest เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยก็จะสนุกขึ้นแล้วก็
ครับ
คอนเสิร์ตด้วยความที่หลายๆคนได้เห็น
อืม
ภาพปกใบปิดของมันแล้วเนาะว่าธีมมัน ไปได้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นการมี
ครับ
guest เข้ามามันก็จะเพิ่มอีก dimension หนึ่งขึ้นไปอีก
ผมเชื่อว่า guest แต่ละวันก็น่าจะไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ใช่เพราะว่าเราอยากให้มันมี dynamic ที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับผมใช่ไหม
อันจริงคัดเลือกยากไหมเพราะรู้จักคนเยอะมากแต่ละคน
โอ้โหคัดเลือกยากไหมเหรอผมว่าอะใครที่เหมาะกับKingdom ครั้งแรกดีกว่าเพราะเราไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นี้มันจะมีในครั้งต่อๆไปไหมอะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแบบในหนุ่มของครั้งแรกมันก็จะมี selection ว่าเป็นยังไงอะไร
พรุ่งนี้ต้องกดบัตรแล้ว
อ่ะ
มีสวดภาวนาขอ
ครับ
เออ
พรคาถาให้แฟนๆ
มี เคล็ดลับมีเคล็ดลับไหมที่แบบต้องกดได้เร็ว
แฟนๆกลัวกดไม่ทัน อืม เอาแล้ว
อย่ามอง
ยากเลย
ขอหนึ่งคาถาได้ไหมคะคุณพ่อ
ดิอย่ามอง
ยากเลยเพราะว่าญาติผมยังโดนบัตรผีอยู่เลยนะฮะ
<laughs>
ใช่ไปยืนเก้ออยู่หน้าคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครอบครัวเราก็ยังต้องรอ
ได้มา
ใช่
ซื้อพวกนี้เหมือนกัน
เออ
ครับผม
ใช่อะไรเงี้ย
เราคิดว่าพวกเราสี่คนจะสร้างปรากฏการณ์โซเอาในกี่วินาทีดีคะ
อืม
เราไม่ได้คาดหวังในสิ่งนั้น
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเจอกันดีกว่าอยากให้ทุกคนมาได้ดูโชว์นี้ดีกว่า
อ่า
เออ
เออเอาฝากหน่อยค่ะ
เชิญชวนหน่อย
ครับบายครับ เอาเลยเพื่อน
ครับผม <laughs> Kingdom Concert นะครับพรุ่งนี้นะครับแบบ The Concert Application นะครับ 10 โมงเช้าก็มาดูพวกเรา 4 คนนะมี 2 รอบการแสดง1ตุลา2ตุลาครับเจอกันได้
ครับผม
แล้วก็เป็นเดี๋ยวพี่ทอยจะเสริมที่เหลือ
พี่ทอยพี่ทอยพี่
ครับ
ครับผม
ทอย
ทอยเสริมทั้งหมดเลยที่เหลือครับ
ไปฝากเลยค่ะ
โอ้ก็อยากให้ทุกคนมาครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกเลยคือแบบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับแล้วก็นานๆจะมีทีครับลองดูครับ
อืม
เยี่ยมมากขอบพระคุณ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ